ไฟมากขึ้นเองด้วยซ้ำว่าแบบ
ใช่
เออเห็นแล้วก็เออเราก็ต้องทำให้ดีเหมือนกันเพราะเราเป็นรุ่นพี่แล้ว
ก็รู้สึกกดดันเหมือนที่พี่แจสเปอร์พูดกันบนเวทีว่าแบบเฮ้ยมาจับมือกันว่า
มันแบบพูดเหมือนกันกับเราที่เราพูดกันเลย
เราต้องช่วยกันทำเนาะเพราะว่าน้องๆเขาเก่งกันมากเลยแล้วเราก็แบบไม่ใช่น้องๆสิพี่ๆด้วย แต่ว่าก็คือแบบเก่งกันมากจริงๆจนรู้สึกว่าศิลปินคุณภาพนี่แหละค่ะที่จะมาอยู่ GMMTV กับ
พอเห็นน้องๆแล้วแบบรู้สึกไง เพราะว่าเราเองก็เคยผ่านมา
แซง
อ๋ออุ๊ยจริง ๆ แอบเห็นแล้วก็คิดถึงเหมือนกัน เพราะว่าเราเองก็เคยเป็นหนึ่งคนที่ขึ้นไปยืนบนนั้นเหมือนกันแล้วตอนนี้ก็เหมือนเราเป็นแบบคนที่เป็นศิลปิน เป็นรุ่นพี่มานั่งดูแล้วก็รู้สึกว่าหนูน้ำตาจะไหลอะมันแบบนึกถึงวันวาน
มีอะไรบอกน้องไหมเฮ้ยพี่ผ่านมาก่อน
เฮ้ย
ความรู้สึกเป็นไงตอนขึ้นนั้น
ตอนอ๋อจริง ๆก็คือหนูก็ได้รับโอกาสให้ผ่านเข้ามาทำงานตรงนี้ก็รู้สึกแบบเออดีเหมือนกัน แล้วก็อยากให้ทุกคนสู้ๆค่ะ เชื่อว่าทุกคนก็มีแบบเวลาของตัวเอง
เฮ้ยพี่ๆร้องไห้แล้วตาซึมแล้วเพราะว่าแซงเป็นพี่คนแล้ว
แต่งตัวแล้วนี่คือเราดีใจที่
หน้าตาแบบ proud mommy
อยู่หลังเวทีได้มีพูดคุยกับน้องๆไหมคะ
ที่หนูให้กำลังใจนะ หนูอยู่ข้างเวทีก็เห็นน้องๆกำลังเตรียมตัวขึ้นเวทีกันหนูก็แบบเฮ้ยสู้ๆนะอะไรแบบนี้
เป็นแนวแบบว่า
น่ารักกันทุกคนเลยเห็นใกล้ๆแล้วก็แบบโอ้โตขึ้นไปจะต้องเป็นศิลปินที่คุณภาพแน่
ทุกคนดูมีความ
แค่เดินผ่านก็เห็นออร่า
คือเมื่อก่อนรุ่นพี่เลี้ยงเรา เดี๋ยวเราเลี้ยงน้องแล้วนะ
ต้องรอดูต้องรอดู
ๆแล้วเรามีออร่าไหม
เราต้องมีอยู่แล้ว แล้วแค่ถ้าเดินเปิดวันนี้ทุกคน
นี่
ฮือฮากันเลยทีเดียวฮือฮาที่แปลว่าพวกหนูฮือฮากันเอง
โตขึ้นยังคะ FELIZZ โตขึ้นยังคะ
โตขึ้นแล้วเพราะว่าเรามีน้องแล้ว
เรารู้สึกไหมเรารู้สึกเอง
เป็นอายุ
รู้สึกนะคะโตขึ้น เพราะว่าแบบเดินไปก็คือน้องยกมือไหว้แล้ว
เราต้องเป็นฝ่ายรับไหว้แล้ว
แต่จริง FELIZZ โตขึ้นเนาะในทุก stage ทุกคนดูแบบไม่ตื่นแล้วว่าทุกคนดูเป็นมืออาชีพมากแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จริงๆก็ยังตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆ
จริง ๆ ภายในใจเนี่ยโอ้โห
ตื่นเต้นจริง
ตื่นเต้นมาก
รับงานได้เรื่อยๆค่ะ
สะสมประสบการณ์เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆ
แต่ว่าจริงๆในแต่ละ stage ที่เราขึ้นเราก็ต้องมีแบบว่ากลับมาทบทวนกันว่าเอ้ย stage นี้เป็นยังไงเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ทวนทุกทุก stage เลยค่ะ นี่ส่งเข้ากลุ่มไลน์ตลอด พี่เจ้าดูจังหวะอันนี้ด้วยนะแอดู
จบปุ๊บ
blocking ด้วยนะ
จบงานปุ๊บอันไหนที่เป็น focus cam อันใหญ่ๆ หนูส่งเข้ากลุ่มหมดเลย ดูดูด้วยดูด้วยแล้วก็
ดูด้วยนะ tag
tag all
แปลว่าจริงๆเราก็คืออยากที่จะพัฒนาใน stage แล้วไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราซ้อมมาแล้วขึ้น
ใช่
stage แล้วจบตรงที่ stage ที่เราโชว์
ไม่เคยจบเลยค่ะ
รู้สึกว่าการเป็นศิลปินก็คือการที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองด้วยมากกว่าแบบคือเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะโลกมันก็เดินไปข้างหน้า
ไม่อยากมีขีดจำกัด
ใช่
เพราะว่าอยากทะลุเหมือน maximum ของพวกเราไปได้เรื่อย
แสดงว่าทุกครั้งที่ขึ้นโชว์ก็มีความสุขเต้น10 รอบ100 รอบก็ไม่หวั่น
ใช่เพราะว่าเต้น
ๆ ไม่หวั่นแต่อาจจะเหนื่อยค่ะ
ใช่
ใจนี่ไม่หวั่นแต่ร่างกายนี่
ปีหน้า FELIZZ plan ยังไงบ้างคะ
โอ้ย
อ่ะเอาเป็นว่า
เฮ้ยมีคนมีไว้
กี่เพลงนี้นะ
เอาเป็นว่าปีหน้าเราติดตามแล้วกันค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็มีหลาย ๆ ที่ให้ทุกคนได้ไปดูนะคะ มีใกล้ ๆ มีบางแสนเฟสค่ะ แล้วก็มี Cat Expo ค่ะ แล้วก็มี Big Mountain แต่ว่ามี
FELIZZ ไปแล้วไหม
GMMTV Starlympic ด้วยค่ะ
Impact แล้วนะ Impact แล้วนะ
อู้
ตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าเวทีที่เมื่อกี้พูดมา stage ใหญ่ๆ
มันใหญ่ทั้งนั้นเลย
มากค่ะเพราะว่าทุก stage พวกเราทำกันเต็มที่มากๆเนอะแล้วก็พยายามที่จะสร้างอะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูกัน พยายามจะทำโชว์ใหม่ ๆ ออกมา พยายามจะโชว์ออกมาในรูปแบบอื่น ๆ บ้างเพื่อที่แบบอยากให้แฟนคลับของพวกเราทุกคนได้ดูอะไรที่แบบว่า
มัน fresh
ใช่ค่ะ
อะไรใหม่
ใช่
ใช่
อ่ะฝากบอกแฟนๆหน่อยว่าติดตามได้ที่ไหนแล้วเราจะ
ได้
ขอบคุณเขายังไง
ได้ค่ะ ก็ฝากติดตาม FELIZZ ด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูวงพวกเราเอาไว้ด้วย ก็ตอนนี้มี 2 เพลงแล้วนะคะ มีเพลง See Through แล้วก็มีเพลง Abracadabra จงรักจงหลงค่ะ สามารถติดตาม FELIZZ ได้ในโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยค่ะ FELIZZ Official ค่ะ
บอกอายุบ้างเยอะ
ฝากเอ็นดู FELIZZ ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆมากเลยค่ะ
เอแคร์ดึงไมค์พี่ลงหน่อย มันบังหน้าหนู
ไม่เป็นไรนะขยับขยับ